สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสมัครสมาชิกห้องสมุดออนไลน์ง่ายๆ ด้วยตัวของท่านเองนะคะ ให้ท่านเข้ามาที่เว็บไซต์ opac.ksu.ac.th นะคะ ให้ท่านเข้ามาที่ไอคอนสมัครสมาชิกห้องสมุดปุ่มขวามือด้านบนกดเข้าไปเลยค่ะ ท่านก็จะมาเจอหน้าจอลงทะเบียนนะคะ ให้ท่านกรอกประวัติข้อมูลส่วนตัวของท่านให้ครบให้เรียบร้อยค่ะ ไปกรอกกันเลยค่ะ หากท่านกรอกประวัติข้อมูลส่วนตัวของท่านเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง ให้ชัดเจนค่ะสำหรับในส่วนของคณะนะคะ ให้ท่านระบุเลือกที่เป็นดอกจันด้านหลังเท่านั้นนะคะ ในส่วนของชื่อผู้ใช้นะคะสำหรับอาจารย์บุคลากรนะคะ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ ให้ท่านใส่เป็นชื่อที่สมัครอินเทอร์เน็ตมหาวิทยาลัยนะคะ ที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษดอทนามสกุล 2 ตัวแรกนะคะ ในส่วนของนักศึกษาก็จะใช้เป็นรหัสนักศึกษานะคะ ตัวที่ใช้สมัครอินเทอร์เน็ตค่ะ บัญชีอินเทอร์เน็ตมหาวิทยาลัยนะคะ ตรงรหัสผู้ใช้นะคะ รหัสที่จะกรอกในการสมัครนะคะ หากไม่ชัดเจนตรงนี้นะคะ ให้ท่านกด refresh สีเขียวนะคะ แล้วให้ท่านนำมากรอกลงช่องใส่รหัสนะคะ ในส่วนของอีเมล การกรอกอีเมลนะคะ ขอให้เป็นอีเมล KSU นะคะ หากท่านไม่มีจริงๆ อนุโลมให้ใช้อีเมลที่ท่านจำรหัสผ่านได้ เพราะทางห้องสมุดจะส่งการแจ้งเตือนทุกอย่างเข้าไปในอีเมลที่ท่านกรอกระบุให้กับเรานะคะ ในส่วนของการแจ้งข่าวสารการยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศของตัวท่านนะคะ หลังจากนั้นท่านตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดลงทะเบียนได้เลยค่ะ หากท่านลงทะเบียนสำเร็จ ผลจะแจ้งท่านว่าลงทะเบียนสำเร็จ ท่านกดตกลงได้เลยค่ะ ในส่วนตรงนี้ในการสมัครสมาชิกห้องสมุดออนไลน์ ก็เสร็จสิ้นกระบวนการค่ะสำหรับการยืนยันตัวตนอีกครั้งให้ท่านมายืนยันตัวตนที่ห้องสมุดบริการยืมคืนที่เคาน์เตอร์ยืมคืนนะคะ ได้ทั้งสองพื้นที่ พื้นที่ในเมืองและพื้นที่นามนนะคะสำหรับการแจ้งข่าวสารข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติม ท่านต้องการสอบถามข้อมูลเรื่องใด ให้ท่านเข้ามาที่เว็บไซต์ aret.ksu.ac.th สอบถามเราเข้ามาได้เลยค่ะ ในส่วนของเพจ Facebook นะคะ จะเป็น ARET kalasin University เรายินดีตอบทุกคำถามของท่านนะคะ เพื่อให้ท่านได้แนะนำหรือสอบถามรายละเอียด การใช้งานในส่วนต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานวิทยาบริการเรายินดีตอบคำถามท่านค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ